สูตรนี้นะคะ ปูดแน่นอนแล้วก็ปูดสวยๆสวยทุกอันจริงๆค่ะ นะคะ ก่อนจะไปชมวิดีโอนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ และถ้าชอบวิดีโอกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ วิธีทำไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยค่ะ เราไปชมกันเลยค่ะ แม่บ้านตุรกีสวัสดีค่ะ ขั้นแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาขูดผิวมะนาวนะคะ หรือผิวเลมอนนะคะ อันนี้คือน้ำตาลทรายนะคะ วันนี้เปิ้ลใช้ทั้งน้ำตาลทรายธรรมดาและน้ำตาลทรายกลิ่นเลมอนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาขูดเปลือกเลมอนนะคะ ขูดแล้วผสมกับน้ำตาลพักเอาไว้สัก 10-15 นาทีนะคะ นะขูดบางๆแบบนี้นะคะ เพื่อให้น้ำตาลเขาได้ซึมซับอโรมานะคะ น้ำมันหอมระเหยของเลมอนนะคะ ไม่ขูดไปจนถึงสีขาวนะคะ ขูดแค่นี้พอ จากนั้นนะคะเอาไม้พายนะคะ คลุกเปลือกเลมอนกับน้ำตาล นะคะ ให้น้ำมันอโรมาเนี่ยเขาเข้าไปในน้ำตาลนะคะ นะคลุกเอาไว้แล้ว พักเอาไว้ค่ะสัก 10-15 นาทีค่ะ ในอ่างผสมนะคะเปิ้ลใส่ไข่ไก่นะคะ2ฟอง ไข่ไก่ตุรกีเปลือกสีขาวนะคะ ไม่ใช่ไข่เป็ดนะคะ เกลือค่ะ จากนั้นนะคะเปิ้ลจะใส่น้ำตาลเลมอนที่เราทำเอาไว้นะคะลงไป ใครจะใส่เปลือกเลมอนลงไปด้วยก็ได้นะคะนะเปิ้ลบดเปลือกลงไปด้วย เพื่อไม่ให้มีเปลือกชิ้นใหญ่นะคะ จากนั้นนะคะเปิ้ลใส่น้ำตาลเลมอนด้วยค่ะ เพื่อความหอมที่มากขึ้นนะคะ1 ซองใครใช้น้ำตาลเลมอนตัดน้ำตาลออกจากสูตรปริมาณเท่ากันนะคะ จากนั้นนะคะคนให้น้ำตาลทรายละลายค่ะ เราไม่ต้องการให้ไข่ขึ้นฟูนะคะสำหรับมาเดลีนนะคะ เมื่อไข่สีอ่อนลงนะคะ และน้ำตาลทรายละลายดีหมดแล้วนะคะ ใส่นมค่ะ ค่อยๆเทนะคะแล้วคนไปด้วย จากนั้นนะคะร่อนผงฟู นะคะ และแป้งเค้กลงไปค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ กวาดนะคะแล้วขอ ดูให้พอหมดผงแป้งนะคะ เมื่อหมดผงแป้งแล้วนะคะเปิ้ลจะใส่เนยนะคะเนยจะต้องอุ่นๆนะคะไม่ร้อนนะคะประมาณ50องศานะคะเนยละลายนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะทีเดียว คนให้เข้ากันค่ะ ใช้เวลาคนนิดนึงนะคะ ใช้เวลาแบบหนึ่งเนยก็ ซึมเข้าไปดีแล้วนะคะ ดูว่าเนยเข้ากันดีนะคะไม่นอนก้นนะคะ สำคัญนะคะ batter จะต้องประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะดูความไหลของ batter นะคะ นะประมาณนี้เป็น ribbon stage นะคะไม่เป็นเหลวเป็นน้ำ เดี๋ยวเราจะพักแป้งค่ะ จากนั้นนะคะเราจะใช้ wrap คลุมให้สนิทดีนะคะพักในตู้เย็นนะคะ1ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ ถ้าจะให้ดีประมาณ 2-4 ชั่วโมงนะคะหรือใครมีเวลาไม่รีบพักข้ามคืนไว้ได้เลยค่ะ เมื่อเราพักแป้งใกล้ครบเวลาแล้วนะคะเราจะมาเตรียมพิมพ์นะคะพิมพ์มาเดลีนจะเป็นพิมพ์รูปเปลือกหอยนะคะ มาเดลีนจะมี2แบบเป็นแบบเปลือกหอยกลมๆลึกๆกับแบบเปลือกหอยที่ยาวๆนะคะใช้แบบไหนก็ได้นะคะถ้าใครไม่มีพิมพ์มาเดลีนก็จะใช้พิมพ์ ที่มันเป็น โดนัทจิ๋วอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะทาเนยนิ่มค่ะให้ทั่วค่ะ เมื่อทาเนยเสร็จแล้วนะคะทาให้มาถึงตรงขอบๆด้วยนะคะเดี๋ยวเผื่อเขาติดขอบแล้วแกะไม่ออกอย่างนี้นะคะจากนั้นนะคะเปิ้ลจะโรยแป้งบางๆให้ทั่วค่ะ เมื่อโรยแป้งเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเปิ้ลจะเคาะแป้งส่วนเกินออกนะคะ จากนั้นนะคะเดี๋ยวเราไป warm เตาแล้วก็ เอา batter ออกจากตู้เย็นได้เลยค่ะ เปิ้ลเอา batter ออกจากตู้เย็นแล้วนะคะเดี๋ยว เตา warm เอาไว้เลยนะคะ warm ไว้ตั้งแต่ตอนที่เตรียมพิมพ์แล้วนะคะ เขาจะแข็งๆแบบนี้นะคะ เอา batter ใส่ถุงบีบเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราเอา batter นะคะบีบใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ เราจะบีบ batter ใส่พิมพ์นะคะประมาณ 50-60% ของพิมพ์นะคะ บีบใช้ทั้งเย็นๆเลยนะคะ จากนั้นนะคะกระแทกพิมพ์เล็กน้อยค่ะ นำเข้าอบได้เลยค่ะ อบสุกออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราแซะเขาเลยนะคะ ตอนร้อนๆนะ แล้วก็ตะแคงเอาไว้ค่ะ นี่นะคะมาเดลีนของเปิ้ลนะคะ ไม่แข็งเหมือนมาเดลีนทั่วๆไปนะคะ แล้วก็หอมหวานนัวและความปูดก็ ระดับนี้กันเลยทีเดียวนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ